สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Motofiix นะครับกับผมก้าว Motofiix อีกเช่นเคยนะครับผมจะพาทุกคนไปดูน้องใหม่ของ Motofiix นะครับนั่นคือสาขาเอกชัย34นั่นเองแล้วผมก็ถึงเรียบร้อยแล้วครับนี่เลยผมจะพาทุกคนไป ดูภายในแล้วกันว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจ แล้วผมก็เจอ พี่ที่ร้านเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะให้พี่เขาแนะนำตัวแล้วก็พา ทัวร์แล้วกันพาผมทัวร์แล้วกันแล้วก็ทุกคนก็ไปดูพร้อมกันเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวรบกวนพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนิว Motofiix นะครับ
โอเคครับผมก็ เดี๋ยวผมจะให้พี่พาทัวร์ร้านหน่อยแล้วกันนะโอเคครับ
ได้เลยครับด้านนี้นะครับก็จะเป็นโช้คอัพนะครับของ Öhlins แล้วก็ YS แล้วก็ Profender นะครับ
อ๋อแล้วตอนนี้คือโช้คเรามีแค่นี้ใช่ไหมครับหรือว่ามีมากกว่า
สามารถสั่งได้ทุกรุ่นเลยครับ
อ๋อสองคือจะ
ใช่ครับ
แบบมีรถอะไรแล้วทางร้านถึงไม่มีเราก็สามารถทำได้
ใช่ครับ สามารถสั่งได้ทุกรุ่นเลยใช่ครับ
โอเคครับผม มีโปรโมชั่นอะไรไหม
ตอนนี้โช้คโปรโมชั่นจะเป็นผ่อน 0% 6 เดือนแล้วก็ 10 เดือน มาด้านนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ครับ
อ๋อแบตเตอรี่มีแบรนด์อะไรบ้างครับพี่
ตอนนี้จะมีของเรานะครับ จะมีเป็นโมโตแบทแล้วก็ R แล้วก็ FB ครับผม แล้วก็จะมีโยซ่าด้วย
อ๋อ
ด้านนี้ก็จะเป็นโซ่สเตอร์
โซ่สเตอร์อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็โซ่สเตอร์ของเราก็มีทุกรุ่นเหมือนกันสั่งได้เหมือนกันอ๋อ
มีทุกรุ่นใช่ครับถ้ารุ่นไหนไม่มีหรือว่าของไม่มีในร้านก็สามารถสั่งได้
ครับผมแล้วผมเห็นนี่โปรอะไรนะครับพี่ใน
ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ เฉพาะสาขานี้ก็คือซื้อโซ่แล้วก็สเตอร์หน้าหลัง 1 ชุด รับส่วนลด 500 บาทครับ
อ๋อรับส่วนลด500 บาท
ใช่ครับ
แล้วก็มีเฉพาะสาขาเอกชัยด้วยใช่ไหมครับอ๋อคือไปสาขาอื่นก็ไม่มี
ใช่ ไม่มีใช่ครับ
มีเฉพาะสาขาเอกชัยนะ
ใช่ครับ ปลอกมือโดมิโน
อ๋อปลอกมือโดมิโน่อันนี้ก็มีหลายรุ่นหลายสีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือ จุๆเลยใครชอบสีสันแบบไหนก็คือมาเลือกซื้อได้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็ผมเห็นแน่ๆแว็บหนึ่งนี่คืออะไรครับพี่
ตัวนี้จะเป็นตัวจับขวดน้ำครับ
จับคนน้ำอ๋อ
ใช่ครับ ของโมโตวูฟ
โอเคครับผม
การ service ล่ะครับ ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน ก็จะมีสายพาน
อ๋อแล้วบอกว่าเพื่อน สายพาน
เม็ดน้ำหนัก
เหม็นน้ำหนักอ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นกรองอากาศ
กรองอากาศอ๋อกรองอากาศเราก็มีหลายแบบเลยด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับว่า
มีทั้งแบบ
อันนี้จะเป็นแบบ
ทำความสะอาด
standard ก็มีครับ
อ๋อ standard
หรือว่าจะเป็นแบบของแต่งก็มี ใช่ครับ
ของแต่งก็มีฮะแล้วนี่คืออะไรครับพี่
ตัวนี้จะเป็นน้ำยาล้างแล้วก็เคลือบกรองอากาศครับผม
ก็ให้มาเป็นชุดเลยชุดใหญ่ชุดเล็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ ด้านนี้จะเป็นส่วนของผ้าเบรกครับ ก็จะมี Brembo มี Ferodo แล้วก็มี Bendix ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนน้ำมันเครื่องครับ ก็จะมีตอนนี้ของเราจะมี Liqui Moly Motul Amsoil แล้วก็ Mobil ครับ
อ๋อ Liqui Moly Motul Amsoil และ Mobil
ใช่ครับ
โอเคครับผมแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรมั่งครับ
ซื้อน้ำมันเครื่องแถมกรองน้ำมันเครื่องหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นรถเล็กที่ไม่มีกรองน้ำมันเครื่องนะครับ
อ๋อ
ก็จะมีโปรโมชั่นอยู่ น้ำมันเครื่อง Mobil ขนาด 0.8 เมื่อเปลี่ยนถ่ายกับทางเราก็โปรโมชั่นแค่
0.8
99 บาทครับ
99 บาทเท่านั้น
ใช่ครับ ไม่รวมค่าแรงเปลี่ยนถ่าย
หมด
ถึงสิ้นเดือนนี้เหมือนกันครับ
สิ้นเดือนนี้โอ้โหต้องรีบมาเลยครับ เป็นส่วนของยาง
ใช่ครับ
มีทั้งยางบิ๊กไบค์สกูตเตอร์มีหมดเลยครับ
ถุงมือแล้วก็อุปกรณ์บำรุงรักษา ภายนอก
อ๋อ
สีรถแล้วก็เคลือบเงาเคลือบด้าน
โอ้ก็คือมาที่นี่คือจบเลย
ใช่ครับ
ทุกระบบแล้วถุงมือตอนนี้มีโปรอะไรบ้างครับพี่
ถุงมือตอนนี้ลด 20% ครับผม
20% อ๋อ
ใช่ครับ นี่จะเป็นส่วนของห้องรับรองนะครับ
อ๋อฮอปลอง อันนี้ได้กี่คันเนี่ยพี่เดาๆเอา
ใช่ครับ ถ้า ตอนนี้แท่นซ่อมของเรามี2แท่งครับ แต่ถ้ารับได้ก็คือสามารถทำได้ 3-4 คัน
โอ้3-4 คัน
ใช่ครับ
ฝากพี่แนะนำร้านหน่อยว่ามาเดินทางมายังไงบ้างครับ
ร้านอยู่ซอยเอกชัย 34 เลยครับ อยู่ริมถนนเลย หน้าร้านก็จะมีป้ายขึ้นเลย Motofiix
อ๋อโอเคครับผม สำหรับร้านเอกชัย34นะครับก็สำหรับใครที่อยู่แถวโซนเอกชัยหรือบางบอนก็สามารถมาที่ร้านนี้ได้เลยก็มีพี่ๆคนนี้ชื่อพี่นิวใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่นิวก็ จะให้บริการเต็มที่เลยแล้วก็ช่างของเราฝีมือดีมากเลยนะครับก็ใครที่สนใจมาเลยนะครับและโปรโมชั่นต่างๆที่พูดไปคือถึงสิ้นเดือนนี้ใช่ไหมครับถึงสิ้นเดือนนี้คือถ้าช้าอดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเข้ามาได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Motofiix ของเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ